สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 34 แล้วนะครับ วัตถุมงคลที่น่าลงทุนที่เรานำเสนอในช่องวันนี้ก็คือ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก หลวงพ่ออุดม วัดพิชัยสงคราม จังหวัดอยุธยา พ.ศ. 2539 เหรียญนี้นั่นเองครับนี่ ประวัติของพระครูวิชัยกิจจารักษ์ หรือหลวงพ่ออุดม อุตตมปัญโญ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยสงคราม สืบทอดวิชาของสำนักวัดประดู่ทรงธรรม อีกทั้งท่านยังมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของก๋งจาบ สุวรรณ ฆราวาสผู้เรืองวิชาของสำนักวัดประดู่ทรงธรรมอีกด้วยครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่สร้างในตอนที่หลวงพ่อท่านมีอายุครบ 6 รอบ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2539 ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของหลวงพ่อครับ ตรงข้างใต้ก็จะเป็นสมณศักดิ์ของท่านก็คือพระครูวิชัยกิจจารักษ์ครับ ด้านหลังข้างบนนะครับก็จะเป็นชื่อของวัดก็คือวัดพิชัยสงคราม แล้วก็ตามด้วยจังหวัดครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นรายละเอียดตามที่ได้แจ้งไว้นะครับ ส่วนยันตรงกลางก็จะเป็นยันพุทโธแล้วก็ยันอุอะมะนะครับ พุทธคุณจะครอบจักรวาลทั้งสองยันเลยครับ ในส่วนของจำนวนการจัดสร้างนะครับ เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่จัดสร้าง 29 เหรียญ เนื้อทองคำพิมพ์เล็กจัดสร้าง 28 เหรียญ เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่จัดสร้าง 105 เหรียญ เนื้อเงินพิมพ์เล็กจัดสร้าง 105 เหรียญ เนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่จัดสร้าง 8,519 เหรียญ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อทองแดงพิมพ์เล็กจัดสร้าง 12,106 เหรียญครับ วิธีดูตำหนิของวัตถุมงคลรุ่นนี้ ปัจจุบันที่บันทึกไว้เดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะครับ ยังไม่มีเก๊ออกมา แต่ก็ให้ดูความคมของเหรียญนะครับ ธรรมชาติ แล้วก็ดูที่สำคัญก็คือดูตัวต่อโค้ดตรงนี้ครับ ตรงชายจีวรของหลวงพ่อเห็นไหมครับ ก็จะมีการต่อโค้ดลงไปครับ ราคาของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่หลักพันครับ ทั้งนี้ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยมและสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือมีแล้วอยากปล่อยให้เช่า สามารถทักเข้ามาตลอดได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ